เหตุการณ์ยึดท้องฟ้านี้เป็นเหตุการณ์ที่ยอดเยี่ยมที่สุดในยุคอธิปไตยของมนุษย์อย่างแน่นอน เหตุการณ์นี้รวบรวมโรงไฟฟ้าชั้นนำทั้งหมดใน10โดเมนในวันนี้ดูโอเชียนซองโถงยอดหลัก ด้านนอกห้องโถงใหญ่มีลานว่างอยู่ในขณะนี้สาวกจำนวนมากของดูโอเชียนซองรวมตัวกันที่จัตุรัสผู้นำคือฟูแชงซี่ผู้ปกครองของดูโอเชียนซอง ในปัจจุบันชายผู้แข็งแกร่งพร้อมพละกำลังที่อย่างไม่ถึง แข็งแกร่งพอพอกับจักรพรรดิวูเผชิญหน้ากับฝูซานซีเขาเคารพเขามากตามมาด้วยมาเชียลเอ็มเพอเรอร์และ Jiang Chen บุตรศักดิ์สิทธิ์แห่งดูโอเชียนซอง Jiang Chen ไม่ใช้ใบหน้าของ Holy Son อีกต่อไปแต่ใช้ใบหน้าที่แท้จริงยินดีต้อนรับนักพรตเต๋าที่มาจากทางเดิม ฟูแชงซี่ยืนขึ้นและมองไปที่ชายที่แข็งแกร่งจากทุกสาขาอาชีพใน10ดินแดนเสียงของเขาดังก้อง คราวนี้คุณได้รับเชิญให้ยึดนิกายสวรรค์โดยมีเพียงจุดประสงค์เดียวนั่นคือการเปิดอาณาจักรแห่งความลับของดูโอเชียน อาณาจักรแห่งความลับของดูโอเชียนถูกทิ้งไว้โดยมารดาแห่งสวรรค์และโลก อัญญประกาศคู่บางทีคุณอาจไม่รู้อะไรมากเกี่ยวกับมารดาแห่งสวรรค์และโลก ตอนนี้ฉันจะพูดสั้นๆเกี่ยวกับมารดาแห่งสวรรค์และโลกและบอกฉันเกี่ยวกับมารดาแห่งสวรรค์และโลก ต้นกำเนิดของเทียนซอง เมื่อได้ยินสิ่งนี้ผู้เชี่ยวชาญหลายคนเริ่มสงสัยพวกเขาไม่รู้ที่มาของดูโอเชียนซองจริงๆฉันไม่รู้ว่าเมื่อใดที่มีนิกายที่ทรงพลังเช่นนี้ในเอนเลส เมื่อเอนเลสเปิดขึ้นครั้งแรกโลกก็ตกอยู่ในความโกลาหลและเทพปีศาจจำนวนมากก็ยึดครองพื้นที่นี้ เทพอสูรเหล่านี้ล้วนแข็งแกร่งมาก หลังจากนั้นชั่วระยะเวลาหนึ่ง วิญญาณชั่วร้ายจากภายนอกก็บุกทะลวงโลกที่ไม่มีที่สิ้นสุดและรุกรานชิ้นส่วนของเอนเลส โรงไฟฟ้าจำนวนนับไม่ถ้วนรวมตัวกันก่อตั้งไซซิ่งเฮฟเว่นเซ็กและเริ่มต่อสู้กับวิญญาณชั่วร้ายจากฟากฟ้า การต่อสู้ครั้งนี้เป็นการต่อสู้ที่โหดร้ายที่สุดในนิรันดร์ ผู้มีพลังนับไม่ถ้วนเสียชีวิตในการต่อสู้ ในที่สุดมารดาแห่งสวรรค์และโลกก็เข้าใจแสงที่ไม่มีที่สิ้นสุดทั้งสามดวงฝึกฝนเทคนิคการเติมท้องฟ้าจากแสงที่ไม่มีที่สิ้นสุด และขัดเกลาหินหลากสีเพื่อเติมรูที่ไม่มีที่สิ้นสุดและป้องกันวิญญาณชั่วร้ายจากภายนอกที่ไม่มีที่สิ้นสุดจนถึงตอน นี้การรุกรานอันชั่วร้ายจากนอกโลกครั้งแรกสิ้นสุดลงแล้ว อัญญประกาศคู่ มารดาแห่งสวรรค์และโลกยังคงล่าถอยต่อไป และบนพื้นฐานของเทคนิคการซ่อมแซมท้องฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุด เธอได้สร้างเทคนิคลับเหนือธรรมชาติที่ทรงพลังยิ่งกว่าที่เรียกว่าการยึดท้องฟ้า มารดาแห่งสวรรค์และ โลกทิ้ง Sizing Heaven Secret Art และ Sizing Heaven Secret Realm ไว้ข้างหลังและทิ้งไว้ อัญญประกาศคู่ ตราบใดที่คุณสามารถทำการทดสอบ Sizing Heaven Secrecy Realm ได้สำเร็จ คุณสามารถเป็นปรมาจารย์คนใหม่ของ Sizing Heaven Sect และมีคุณสมบัติในการฝึก Sizing Heaven Technique โดยพระแม่แห่งสวรรค์และโลก พระสุรเสียงของจักรพรรดิฟูแชงซี่ดังก้องและเขาได้พูดคุยสั้นๆเกี่ยวกับต้นกำเนิดของดูโอเชียนเซ็กและบางสิ่งเกี่ยวกับดูโอเชียนซีเครตเรียวและดูโอเชียนอาร์ต เมื่อได้ยินเช่นนี้ผู้เชี่ยวชาญจากทุกสาขาอาชีพใน10สาขาจะรู้สึกตื่นเต้น ตอนนี้ให้ฉันพูดสั้นๆเกี่ยวกับกฎบางอย่างสำหรับการเข้าสู่ดูโอเชียนซีเครตเรียว เมื่อได้ยินสิ่งนี้เสียงที่ดังไปทั่วก็หายไปและพื้นที่ก็เงียบลง หลังจากที่ดูโอเชียนซีเครตเรียวเปิดขึ้นมันจะเปลี่ยนเป็นร่างวิญญาณและเข้าไป อาณาจักรลับดูโอเชียนนั้นอันตรายมากนี่คือภาพลวงตาที่สร้างขึ้นโดย Mother of Heaven and Earth โดยใช้การต่อสู้ครั้งแรกกับวิญญาณชั่วร้ายนอกท้องฟ้า การเข้าสู่ดูโอเชียนซีเครตเรียวนั้นเทียบเท่ากับการเข้าสู่สนามรบ มันอันตรายอย่างยิ่งในสนามรบและคุณจะตายได้ทุกเมื่อดังนั้นมีเพียงร่างวิญญาณเท่านั้นที่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปได้ อัญญประกาศคู่ หากคุณสูญเสียร่างวิญญาณสิ่ง นี้จะสร้างความเสียหายให้กับร่างกายที่แท้จริงเท่านั้น และจะไม่นำไปสู่ความตายอัญญประกาศคู่ สำหรับสิ่งที่ต้องทำจากนั้นฉันจึงจะสามารถทำการทดสอบของดูโอเชียนซีเครตเรียวให้สำเร็จได้ฉันไม่ชัดเจนนักเพราะมารดาแห่งสวรรค์และโลกทำอย่าฝากข้อความไว้อะไรคือดูโอเชียนซีเครตเรียว และจะผ่านการทดสอบได้อย่างไร คุณต้องสำรวจสิ่งนี้ตอนนี้ฉัน ประกาศการเปิดดูโอเชียนซีเครตเรียวฉันขอให้คุณโชคดีตามเสียงของฟูแชงซี่เขาโบกมืออย่างไม่ตั้งใจและภาพลวงตาก็ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าเหนือดูโอเชียนซอง จากภาพลวงตา คุณสามารถเห็นภูเขาและแม่น้ำที่สวยงามบางแห่ง และคุณยังสามารถเห็นลมหายใจสีดำที่ไร้ขอบเขตอีกด้วย ทุกคนจำไว้นายสามารถแปลงร่างเป็นร่างวิญญาณเพื่อเข้าไปได้ หากร่างจริงเข้ามาส่งผลให้เกิดอุบัติเหตุหรือความหายนะ ฉันจะไม่รับผิดชอบต่อตั๋วเทียนจง ฝูซานซีเตือนอีกครั้ง ในขณะนี้ชายที่แข็งแกร่งบางคนไม่สามารถทนได้อีกต่อไป พวกเขานั่งขัดสมาธิอยู่บนพื้นพร้อมกับร่างจริงของพวกเขา และกลายเป็นร่างวิญญาณร่างของพวกเขากระโดดขึ้นจากพื้นและบินไปยังภาพลวงตาในท้องฟ้า ในชั่วพริบตาเขาเข้าสู่ฉากลวงตาและเข้าสู่อาณาจักรลับของดาโอเชียน 1-2 สิบแสน ในทันที ชายที่แข็งแกร่งหลายหมื่นคนได้เข้าสู่ดูโอเชียนซีเครตเรียว ที่ชายคุณไม่อยากไปดูหรือ Jiang Chen มองไปที่มาเชียลเอ็มเพอเรอร์ที่อยู่ข้างๆเขา จักรพรรดิหวู่ถอนหายใจอย่างช่วยไม่ได้และกล่าวว่า ฉันก็อยากเห็นสิ่งที่เรียกว่าดูโอเชียนซีเครตเรียวเป็นอย่างไร แต่ Mother of Heaven and Earth พูดก่อนที่จะออกไปว่าสาวกของดูโอเชียนเซ็กจะไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าสู่ดูโอเชียนซีเครตเรียว แล้วฉันไม่สามารถเข้าไปได้ Jiang Chen ขมวดคิ้วเล็กน้อย ฮ่าฮ่าฮ่า จักรพรรดิหวู่หัวเราะเสียงดังและกล่าวว่านี่สำหรับสาวกของดูโอเชียนซองตั้งแต่สมัยโบราณเท่านั้น ผู้ที่เข้าร่วมในภายหลังจะไม่ถูกจำกัด เมื่อได้ยินเช่นนี้ Jiang Chen ก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอก จักรพรรดิหวู่เหลือบมองเขาและพูดว่า ฉันขอให้คุณโชคดี เมื่อสิ่งมีชีวิตจำนวนมากเปลี่ยนเป็นร่างวิญญาณและเข้าสู่อาณาจักรลับของดูโอเชียน Jiang Chen ก็ไม่ลังเลอีกต่อไปเขานั่งไขว่ห้างบนลงบนพื้นด้วยร่างจริงของเขา และเปลี่ยนเป็นร่างวิญญาณร่างวิญญาณฉายแสง และเข้าสู่อาณาจักรลับของดูโอเชียน หลังจากเข้าสู่ดูโอเชียนซีเครตเรียวแล้ว Jiang Chen ก็ปรากฏตัวในสถานที่ที่แปลกประหลาด สัมผัสแห่งสวรรค์ของเขารั่วไหลออกมาและเขากวาดตามองไปรอบๆ พื้นที่นี้กว้างใหญ่อย่างน้อยความรู้สึกศักดิ์สิทธิ์ของเขาก็ไม่สามารถสัมผัสได้ถึงขีดจำกัด เขามองไปรอบๆสถานที่แห่งนี้เป็นเทือกเขาที่ต่อเนื่องกัน และภูเขาเต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่สูงตระหง่านบนท้องฟ้า สถานที่นี้เหมือนจริงมาก เป็นภาพลวงตาที่มองไม่เห็นเลย แม้แต่ Jiang Chen ก็ไม่สามารถรู้สึกได้ว่านี่เป็นภาพลวงตา ในสวรรค์และโลกที่นี่มีเต๋าที่สมบูรณ์ในสวรรค์และโลกที่นี่มีสวรรค์ทั้งหมดและหมื่นเต๋าและ Jiang Chen ยังสัมผัสได้ถึงการมีอยู่ของสวรรค์และโลก เป็นไปได้ไหมว่านี่ไม่ใช่ภาพลวงตาแต่เป็นโลกที่สร้างขึ้นโดยมารดาแห่งสวรรค์และโลก Jiang Chen ขมวดคิ้วเล็กน้อยอย่างไรก็ตามไม่มีใครมาตอบข้อสงสัยในใจของ Jiang Chen แม้แต่ดูโอเชียนเซ็กก็ไม่รู้ว่าจะทะลวงผ่านอาณาจักรลับดูโอเชียนได้อย่างไร และตอนนี้ Jiang Chen ไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนเขาได้แต่เดินอย่างไร้จุดหมายในอาณาจักรลับดูโอเชียนเขาหายตัวไปในพื้นที่ ปรากฏขึ้นอีกครั้งแล้วในเมืองนี้เก่าแก่และสง่างามมากนั่นคือไม่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ที่นั่นมีเพียงร่างวิญญาณบางส่วนเท่านั้นที่เข้าสู่อาณาจักรลับของดูโอเชียน สิ่งมีชีวิตเหล่านี้รวมตัวกันเพื่อหารือเกี่ยวกับสิ่งที่เรียกว่าดาโอเชียนซีเครตเรียวไม่มีอะไรเหรอใช่แล้วที่นี่ดูเหมือนโดเมนที่ถูกทิ้งร้างซึ่งเป็นโดเมนที่ไม่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ สิ่งมีชีวิตจำนวนมากเริ่มงุนงง Jiang Chen กำลังเดินอยู่ในเมืองนี้และเขายังสัมผัสได้ว่าอาณาจักรลับดาโอเชียนนี้มีขนาดใหญ่ไม่อ่อนแอกว่าโดเมนในโลกภายนอกและยิ่งใหญ่กว่าโดเมนในโลกภายนอก ในขณะนี้ออร่าสีดำที่ไร้ขอบเขตปรากฏขึ้นนอกโดเมน และด้วยการปรากฏตัวของออร่าสีดำพลังงานปีศาจที่ชั่วร้ายก็แผ่ซ่านไปทั่วนี่ ปีศาจสวรรค์ผู้แข็งแกร่งหลายคนรู้สึกถึงมันมีปีศาจจากนอกท้องฟ้า ด้วยการปรากฏตัวของปีศาจนอกโลกรูปแบบที่ทรงพลังก็ปรากฏขึ้นในโดเมนนี้และรูปแบบก็ห่อหุ้มโดเมนไว้ต่อต้านการรุกรานของปีศาจนอกโลกได้ชั่วคราว เป็นไปได้ไหมที่การทะลวงผ่านอาณาจักรลับดูเทียนจำเป็นต้องทำลายวิญญาณชั่วร้ายนอกท้องฟ้าผู้มีอำนาจหลายคนคาดเดา ไม่มีใครรู้ว่าต้องใช้อะไรบ้างในการทะลวงผ่านดูโอเชียนซีเครตเรียว ยิ่งกว่านั้นมีเพียงหนึ่งเดียวของนิกายดูโอเชียนและมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นที่สามารถฝึกฝนเทคนิคดูโอเชียนได้ใครจะโดดเด่นกว่าใครจากฝูงชนนั้นเป็นปริศนาที่ยังไม่ได้ไข สิ่งมีชีวิตจำนวนมากไปที่ขอบของรูปแบบเมื่อฉันมาถึงขอบของขบวนฉันรู้ว่านี่คือเมือง พูดให้ถูกก็คือนี่คือเมืองใหญ่และพื้นที่ของเมืองก็ใหญ่กว่าโดเมนอื่นๆหรืออีกนัยหนึ่งนี่คือโดเมนขนาดใหญ่พิเศษแต่มีการสร้างกำแพงสูงรอบๆโดเมนนี้ Jiang Chen ปรากฏตัวบนกำแพงเมืองเขามองเข้าไปในระยะไกลระยะทางเต็มไปด้วยหมอกสีดำและสัตว์ประหลาดจำนวนนับไม่ถ้วนซ่อนอยู่ในหมอกสีดำ ออร่าของสัตว์ประหลาดเหล่านี้น่ากลัวสัตว์ประหลาดเหล่านี้ไม่ง่ายอย่างที่ Jiang Chen เคยเห็นมาก่อนสัตว์ประหลาดเหล่านี้ล้วนแข็งแกร่งมากเมื่อเห็นฉากนี้ Jiang Chen ขมวดคิ้วเล็กน้อย ในขณะนี้สัตว์ประหลาดนับไม่ถ้วนกำลังโจมตีเมืองเป็นเพียงว่าได้รับการปกป้องโดยรูปแบบพิเศษมอนสเตอร์ไม่สามารถโจมตีได้ในขณะนี้ อย่างไรก็ตามมีสัตว์ประหลาดมากเกินไปรูปแบบสามารถต้านทานได้ชั่วขณะแต่ไม่สามารถต้านทานได้ชั่วชีวิตขณะนี้อยู่บนกำแพงเมืองที่อื่น นอกจากนี้ยังมีสิ่งมีชีวิตมากมายที่นี่ Chaos Cloudy และ Chaos Form ก็เป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิตเหล่านี้เช่นกัน พวกเขาทั้งหมดมองไปที่หมอกสีดำนอกกำแพงเมืองและมองไปที่กองทัพสัตว์ประหลาดที่กวาดเข้ามาหาพวกเขาท่านพ่อ เคออสพูดด้วยสีหน้าครุ่นคิด มีเพียงโควต้าเดียวเท่านั้นและมีเพียงดวงวิญญาณเดียวเท่านั้นที่สามารถเป็นจักรพรรดิของนิกายดูโอเชียนและสามารถฝึกฝนนิกายแห่งท้องฟ้าได้แต่มีดวงวิญญาณจำนวนมากเกินไปที่เข้าสู่อาณาจักรลับของดูโอเชียน และมันยากที่จะโดดเด่นมันเหมือนกับการขึ้นไปบนท้องฟ้า เคออสถามคุณคิดอย่างไรที่จะเป็นจักรพรรดิของนิกายดูโอเชียน เคออสฟอร์มคิดอยู่ครู่หนึ่งและพูดว่า แม่แห่งสวรรค์และโลกออกจากอาณาจักรลับดูโอเชียนที่นี่ต้องมีความตั้งใจของเธอมันไม่ง่ายเหมือนปล่อยให้วิญญาณชั่วร้ายจากนอกท้องฟ้าโจมตีเมืองที่ยิ่งใหญ่นี้อย่างแน่นอนฉันคิดว่าเธอกำลังพยายามสร้างซูเปอร์ ซิตี้นี้ออกจากสนามรบเพื่อฝึกฝนรุ่นน้องเพื่อให้แนวหลังสามารถเป็นหนึ่งเดียวผ่านการต่อสู้ครั้งนี้และใครก็ตามที่มีส่วนร่วมมากขึ้นในการต่อสู้ครั้งนี้จะมีคุณสมบัติเหมาะสมที่จะเป็นจักรพรรดิ ของนิกายซีซิ่งสวรรค์เคออสคิดอยู่ครู่หนึ่ง อยากพูดว่าก็สมเหตุสมผลดี หลังจากมีความคิดเบื้องต้นชาวเคออสก็เริ่มได้รับชัยชนะรวบรวมสิ่งมีชีวิตจำนวนมากเข้าด้วยกัน และเริ่มจัดระเบียบสิ่งมีชีวิตเหล่านี้อย่างมีเหตุผลและเป็นระเบียบเพื่อต่อสู้กับวิญญาณชั่วร้ายนอกท้องฟ้า เคออสคราวดีเคยเป็น Lord of Infinity และเขามีพลังเหนียวแน่นตอนนี้เมื่อเขายืนขึ้นสิ่งมีชีวิตมากมายก็เต็มใจที่จะฟังคำสั่งของเขา อย่างไรก็ตามชายที่แข็งแกร่งอย่างแท้จริงบางคนไม่ฟังคำสั่งของฝูงชนแห่งความโกลาหล นิกายฤาษีบางนิกายบรรพบุรุษของภูเขาเชนยูอันบรรพบุรุษของภูเขาเทียนเจ้าโรงไฟฟ้าของเกาะเซินลองเทียนเฟิงและโรงไฟฟ้าอื่นๆได้รวบรวมสิ่งมีชีวิตบางส่วน พวกเขาต่อสู้ด้วยตัวเองโดยปกป้องด้านหนึ่งของกำแพงเมืองสิ่งมีชีวิตของมนุษย์สร้างค่าย ในช่วงเวลาสั้นๆสิ่งมีชีวิตจำนวนมากคาดเดาความตั้งใจของมารดาแห่งสวรรค์และโลกที่จะออกจากสถานที่ลับนี้และพวกเขาทั้งหมดก็เริ่มรวบรวมผู้ที่แข็งแกร่ง Jiang Chen ปรากฏตัวขึ้นณสถานที่ที่เผ่าพันธุ์มนุษย์มารวมตัวกันสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่สำคัญ มีสัตว์ประหลาดมากมายนอกเมืองแต่ไม่ไกลจากเมืองมีจักรวาลที่สดใสมีสิ่งมีชีวิตมากมายในจักรวาลนี้และสิ่งมีชีวิตเหล่านี้แข็งแกร่งมาก พวกมันไม่เพียงปรากฏที่นี่เท่านั้นแต่แม้ในส่วนอื่นของจักรวาลในโดเมนนี้สิ่งมีชีวิตบางอย่างก็ปรากฏขึ้นสิ่งมีชีวิต เหล่านี้ไม่ใช่ร่างกายวิญญาณจากภายนอกพวกมันมีเลือดเนื้อมีสติปัญญาและมีความคิดเป็นของตนเอง เมื่อเห็นฉากนี้ Jiang Chen เดาว่าฉากที่นี่น่าจะเป็นฉากที่วิญญาณชั่วร้ายจากนอกท้องฟ้ารุกรานเอนเลสเป็นครั้งแรก สิ่งมีชีวิตที่ปรากฏขึ้นที่นี่ล้วนเป็นสิ่งมีชีวิตจากสมัยโบราณแต่เป็นมารดาแห่งสวรรค์ และโลกก็แข็งแกร่งเกินไปและพวกมันก็ถูกฉายเข้าสู่อาณาจักรแห่งความลับที่นี่ กล่าวอีกนัยหนึ่งพวกมันไม่ใช่เส้นโครงแต่สร้างขึ้นโดยพระแม่แห่งสวรรค์และโลกโดยใช้พลังเวทมนต์อันทรงพลัง Jiang Chen ปรากฏตัวต่อหน้าทางจุจุและคนอื่นๆในขณะนี้ทางจุจุกำลังรวบรวมผู้คนที่แข็งแกร่งของเผ่าพันธุ์มนุษย์เพื่อหารือเกี่ยวกับมาตรการตอบโต้ทำไมคุณถึงเป็นอีกครั้ง เมื่อเห็น Jiang Chen ปรากฏตัวทางจุจุขมวดคิ้วเล็กน้อยด้วยความไม่พอใจบนใบหน้าที่สวยงามของเธอและพูดอย่างเย็นชาอย่ามาที่นี่เพื่อสร้างปัญหา Jiang Chen ตะโกนออกมาด้วยรอยยิ้มที่สดใสใบหน้าชูชูคนอื่นๆในปัจจุบันมองไปที่ Jiang Chen ด้วยความเป็นศัตรู ตั้งแต่เขามาที่นี่เขาจะปลอดภัยบรรพบุรุษสายโลหิตเหลือบมอง Jiang Chen และพูดว่าไม่สำคัญว่าเขาจะเป็น Jiang Chen หรือไม่ในเมื่อเขาอยู่ที่นี่เขาจะสามารถช่วยได้อย่างแน่นอนและ เขาเป็นลูกชายศักดิ์สิทธิ์ของดูโอเชียนซองดูโอเชียนซีเครตเรียวต้องมีความเข้าใจการทำให้เขาอยู่ที่นี่สามารถช่วยเราได้มาก Jiang Chen พูดทันเวลาฉันช่วยนายไม่ได้แต่ฉันคือ Jiang Chen จริงๆฉันแค่ใช้หินห้าสีที่จะฟื้นคืนชีพดูโอเชียนเซ็กเป็นอัจฉริยะให้ฉันเป็นบุตรศักดิ์สิทธิ์ฉันไม่รู้อะไรเกี่ยวกับดูโอเชียนซีเครตเรียวทาง จุกๆไม่พูดอะไรมากอีกต่อไปแต่เพียงมอง Jiang Chen อย่างเย็นชา ดวงตาของ Jiang Chen อยู่ที่ UAG มองไปที่ UAG ที่สวยงามและชาญฉลาดเขาถามด้วยรอยยิ้มน้องสาว UAG คุณรู้หรือไม่ว่าต้องทำอย่างไรในสถานการณ์นี้ UAG ส่ายหัวเล็กน้อยและพูดว่าฉันเสียไปนาน แล้วความสามารถในการมองเห็นอนาคตของฉันบางทีฉันอาจช่วยให้คุณฟื้นตัวได้ Jiang Chen พูดอย่างจริงจัง จริงเหรอ UAG รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งลอง Jiang Chen ไม่แน่ใจ อย่างไรก็ตาม UAG สูญเสียความสามารถในการทำนายเพราะเขา ในตอนนั้นคุณเสียสละความสามารถของผู้เผยพระวจนะเพื่อกระตุ้นศักยภาพและพละกำลังของฉันตอนนี้ฉันแข็งแกร่งขึ้นแล้วฉันควรจะสามารถช่วยคุณฟื้นฟูความสามารถของผู้เผยพระวจนะได้ Jiang Chen กล่าว คนอื่นมองอย่างเหยียดหยามสิ่งที่เขาทำนั้นเหมือนกับ Jiang Chen จริงๆ Jiang Chen เดินไปหา UAG ยกมือขึ้นและพลังที่น่าอัศจรรย์ปรากฏขึ้นบนฝ่ามือของเขา เขาวางมือบนหน้าผากของ UAG และพลังอันทรงพลังจมอยู่ในร่างของ UAG ในขณะนี้ร่างกายของเทพ Jiang Chen จากโลกภายนอกสั่นเล็กน้อย เขาช่วย UAG ฟื้นฟูความสามารถในการทำนายของเขาราวกับว่าเขาได้สัมผัสกับพลังต้องห้ามบางอย่างเขาดึงดูดเหตุและผลที่น่ากลัวในทันที ไม่เพียงแต่เทพเท่านั้นที่ถูกปกคลุมด้วยพลังแห่งสาเหตุแต่แม้แต่อวตารก็ถูกปกคลุมด้วยพลังแห่งสาเหตุเช่นกันภายใต้การทำลายล้างของพลังแห่งเหตุร่างวิญญาณของเขาแสดงสัญญาณแห่งการทำลายล้าง เมื่อเห็นฉากนี้มนุษย์ทุกคนก็กลั้นหายใจ หยุดเร็วๆนี้ยูมิงพูดทันเวลาถ้าคุณทำต่อไปร่างวิญญาณของคุณจะถูกทำลายเมื่อร่างกายวิญญาณของคุณถูกทำลายคุณจะสูญเสียคุณสมบัติในการเข้าร่วมดูโอเชียนซีเครตเรียว อย่างไรก็ตาม Jiang Chen ไม่ได้ทำหยุดจุดในขณะนี้เขาใช้พลังเหนือธรรมชาติของเขาเพื่อต่อต้านและสลายพลังแห่งสาเหตุที่ปนเปื้อนร่างกายจิตวิญญาณของเขาค่อยๆคงที่ ในทางกลับกัน UAG ถูกล้อมรอบด้วยลำแสงวิเศษ ลำแสงวิเศษนี้เกิดจากการรวบรวมจารึกจำนวนนับไม่ถ้วน แสงที่ไม่มีที่สิ้นสุด ทางจู่ๆอดไม่ได้ที่จะอุทานเมื่อเห็นลำแสงนี้ฉากนี้กินเวลาประมาณ10 นาที หลังจากนั้นประมาณ10 นาที Jiang Chen ก็หยุด และ UAG ดูเหมือนจะเป็นคนละคนผมยาวสีดำของเธอใสราวคริสตัลและเธอมีอารมณ์ที่ไม่เหมือนใครเธอกลายเป็นผู้บริสุทธิ์และศักดิ์สิทธิ์ Jiang Chen มองที่เธอและถามว่าเป็นอย่างไรบ้าง UAG มีรอยยิ้มที่สดใสบนใบหน้าของเธอและพูดอย่างอ่อนหวานฉันฟื้นแล้วขอบคุณพี่เจียง แม้ว่าจะไม่มีใครจำตัวตนของ Jiang Chen ได้แต่ในจิตใต้สำนึกของ UAG เธอยังคงถือว่าบุตรศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ตรงหน้าเธอคือ Jiang Chen เฉิน เมื่อได้ยินเช่นนี้ Jiang Chen ก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกและพูดว่าตอนนี้ใช้ความสามารถในการทำนายของคุณเพื่อทำนายว่าคุณจะโดดเด่นในการประชุมดูโอเชียนได้อย่างไร